แฟนทั่วโลกใจเต้นระรัวค่ะ YG ประกาศอีกก้าวสำคัญของ BLACKPINK มีข่าวอัปเดตให้แฟนๆสาว BLACKPINK ได้ชื่นใจอีกแล้วล่ะค่ะ เมื่อ YG ต้นสังกัดคอนเฟิร์มแล้วว่า BLACKPINK The Movie เตรียมเข้าฉายในโรงภาพยนตร์ทั่วโลก หนังเรื่องนี้มีกำหนดเข้าฉายประมาณ หนึ่งร้อย ประเทศทั่วโลกค่ะ ในวันที่ แปด สิงหาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนื่องในโอกาสครบรอบ ห้า ปีของ BLACKPINK ซึ่งโปรเจกต์นี้เป็นเพียงหนึ่งในโปรเจกต์ใหญ่ที่ YG Entertainment เคยบอกไว้ก่อนหน้านี้จาก โฟร์ แอนด์ วัน Project นั่นเอง ซึ่ง BLACKPINK The Movie จะถูกแบ่งออกเป็นส่วนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น The Room of Memory ซึ่งรวมถึงวิดีโอจาก In Your Area Tour จากปี สองพันสิบแปด และ The Show จากปี สองพันยี่สิบเอ็ด แฟนๆ สี่สาวเตรียมเก็บตังรอ support กันได้เลยค่ะ อีกไม่นานนี้ได้พบกันอย่างแน่นอนค่ะ